สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mystic Zodiac Whisper กระซิบจากดวงดาว คราวนี้ถึงคิวของชาวราศีกุมกันแล้วครับ ใครที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม มาลองฟังกันว่า ดาวกำลังส่งพลังอะไรให้กับชีวิตของชาวราศีกุมในช่วง 7 วันนี้บ้าง ชาวราศีกุมในช่วงนี้กำลังเจอกับจังหวะการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ งานบางอย่างเหมือนเปิดประตูบานใหม่ให้คุณลองของใหม่ๆ อาจเป็นโปรเจกต์ใหม่ งานที่ไม่เคยทำ หรือแม้แต่การถูกชวนให้ลองบทบาทที่ต่างจากเดิม ตอนแรกอาจรู้สึกกล้ากล้ากลัวกลัว แต่จริงๆ แล้วนี่คือโอกาสดีมากในการพิสูจน์ศักยภาพของชาวราศีกุมครับสำหรับคนทำงานประจำ ผู้ใหญ่หรือหัวหน้ากำลังจับตามองคุณอยู่ ชาวราศีกุมบางคนอาจรู้สึกกดดัน แต่ถ้าใช้ความคิดสร้างสรรค์ และจัดงานอย่างมีระบบ จะได้คำชมและการสนับสนุนมากขึ้น ส่วนชาวราศีกุมที่ทำธุรกิจหรือฟรีแลนซ์ สัปดาห์นี้ลูกค้าอาจลังเลเยอะหน่อย คุณจึงต้องใช้ทั้งความใจเย็น และการสื่อสารที่ชัดเจน เพื่อสร้างความมั่นใจ แต่ถ้าทำได้ก็มีโอกาสปิดงานสำคัญได้เลยครับ การเงินของชาวราศีกุม ดาวบอกว่า เป็นสัปดาห์ที่การเงินของคุณหมุนได้ แต่ต้องควบคุมให้ดี รายรับมีเข้ามาหลายทาง ทั้งจากรายได้หลัก งานเสริม หรือแม้แต่เงินคืนที่รอมานาน แต่รายจ่ายก็มีไม่น้อย โดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนตัวและครอบครัว สิ่งที่ควรระวังคือ การใช้เงินตามอารมณ์ของชาวราศีกุมเอง บางครั้งแค่เครียดหรืออยากตามใจตัวเอง ก็เผลอใช้จ่ายเกินไป ซึ่งสุดท้ายอาจต้องมานั่งเสียใจครับ สุขภาพของชาวราศีกุม สิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษคือ ระบบการนอนและการพักผ่อน บางคนชอบนอนดึกหรือนอนไม่เป็นเวลาทำให้ร่างกายรวน และมีผลต่อสมาธิ รวมถึงอารมณ์ด้วย ถ้าปรับเวลาพักผ่อนให้สม่ำเสมอขึ้น จะช่วยให้ชาวราศีกุมมีพลังกลับมามากขึ้นแน่นอนครับ ความรักของชาวราศีกุม คนโสดอาจมีคนเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ผ่านเพื่อนหรือสังคมที่เกี่ยวข้อง แต่ต้องดูให้ชัดว่า เขาจริงใจหรือแค่ผ่านมา ส่วนคนมีคู่ ชาวราศีกุมอาจเจอเรื่องอารมณ์ที่แปรปรวนง่าย อาจมีการเข้าใจผิดกันเล็กน้อย แต่ถ้าหันมาพูดคุยตรงๆ ความสัมพันธ์ก็ยังมั่นคงเหมือนเดิมครับ สรุปภาพรวมของชาวราศีกุมใน 7 วันนี้ งานมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แม้กดดันแต่เต็มไปด้วยความท้าทาย การเงินหมุนได้ แต่ต้องควบคุมการใช้จ่าย สุขภาพใส่ใจการนอน ความรักยังไปได้เรื่อยๆ คนโสดอาจเจอคนใหม่ที่เข้ามาอย่างไม่คาดคิดครับ กระซิบจากดวงดาว นี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุม ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 สิงหาคม พศ 2568 ครับ อย่าลืมกดติดตาม Mystic Zodiac Whisper กระซิบจากดวงดาว เพื่อไม่พลาดคำทำนายจากดวงดาวครับ